ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไลค์นะคะ วันนี้เราก็จะมาบอกเทคนิคว่าทำไมเราถึงต้องรดน้ำเพื่ออะไรนะคะ เวลาที่เราเอาตอมาลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอเสียบตอ budding นะคะ เพื่ออะไรถึงเราจะต้องรดน้ำตลอดนะคะ ก็คือ รดน้ำทุกวันนะคะ ไม่อย่างน้อยต้อง1วันวันละครั้งนะคะ เพราะอะไรนะคะ1เราจะสังเกตว่าตอที่เขาเพิ่งตัดมาใหม่ๆนะคะ ทุกคนนะตอที่เขาเพิ่งตัดมาใหม่ๆ เขาจะแห้งง่ายนะคะ คือน้ำเลี้ยงเขาเสียไปแล้ว เขาเสียน้ำเลี้ยงไปแล้วนะคะ ทุกคน ที่เราจะต้อง ลดก็เพราะว่าหนึ่งเราจะลดตอไม่ให้เขาแห้งนะคะ เพื่อให้ตอเขามีความชื้นอยู่ตลอดนะคะ ก็คืออาจจะไม่ตลอดเวลานะคะ คือวันละครั้งก็ยังดีนะคะ จะทำให้ตอเขามีความชื้น ให้ตาเขาเกิดง่ายนะคะ แล้วก็รากเขาได้น้ำนะคะ อย่างน้อยๆเราก็รากเขาก็ไม่แห้งและตอไม่แห้งแล้วนะคะ เขาก็จะเกิดได้ง่ายนะคะ เกิดได้เร็วนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่า เราจะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ประมาณ1อาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าๆนะคะ จะมองตรงนี้นะคะ จะตาเขียวพรึบไปหมดเลยนะคะ ทุกคน ค่ะ อันนี้ก็คือเทคนิคนะคะ มาฝากทุกคนก็คือเราจะต้องรดน้ำนะคะ วันละครั้งก็ยังดีนะคะ เพื่อไม่ให้ตอแห้งนะคะ พอตอไม่แห้งจะทำให้ระบบของเขาดีนะคะ ระบบรากระบบต่างๆดีนะคะ จะทำให้เขาตา ยางไม่ตายเยอะนะคะ ทุกคน